วิธีการจ่ายประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ผ่านแอป krungthai next นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่มีประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กับ สามสิบเก้า นะ สี่สิบ คืออาชีพอิสระที่สามารถสมัครได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปีนะคะ สิทธิการคุ้มครองก็จะมีตามนี้นะคะ มีทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง ทางเลือกที่สามนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งคือจ่ายเดือนละ เจ็ดสิบ บาท ทางเลือกที่สองคือจ่ายเดือนละ หนึ่งร้อย บาท และทางเลือกที่สามจ่ายเดือนละ สามร้อย บาทนะคะ สิทธิประโยชน์ก็จะแตกต่างกันตามตารางนะคะ แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า นะคะก็คือประกันสังคมสมัครใจตรงนี้นะคะ เราจะสามารถสมัครได้หลังจากที่เราออกจากงานนะคะ ภายใน หก เดือนเราต้องสมัคร ถ้าไม่สมัครนี้เราก็จะถูกตัดสิทธิ์ออกจากประกันสังคมเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มาตรา สามสิบเก้า เราจะจ่ายเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ วิธีการจ่ายเงินประกันสังคมผ่านแอป krungthai next นะมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะตอนนี้ สามสิบเก้า สามารถจ่ายผ่านแอป krungthai next ได้แล้วนะคะ วิธีการทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ เราเข้ามาในหน้าแอป krungthai next แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่จ่ายบิล ไปที่จ่ายบิลแล้วมาที่ยอดนิยมตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามีหน่วยงานที่หน่วยงานราชการที่เราสามารถจ่ายได้จะมีประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า แต่ก่อนยังไม่มีนะคะ แล้วก็มาตรา สี่สิบ ก็จ่ายได้ปกติ ก็คือจะจ่ายมานานแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาจ่าย สามสิบเก้า กับ สี่สิบ ด้วยกันนะคะ กองทุนกยศก็จ่ายได้เนาะ แล้วก็อื่นๆก็จ่ายได้หมดเลยนะคะเนี่ย วันนี้เราจะมาดูจ่าย สามสิบเก้า นะคะ แล้วก็คลิกไปในประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า จากนั้นเราก็ใส่เลขบัตรประชาชนลงไป สิบสาม หลักลงไปนะคะ ต่อไปเราก็จะจ่ายของมาตรา สี่สิบ นะคะ เราก็เข้าไปที่จ่ายบิลที่ยอดนิยมเหมือนเดิมนะคะ นี่ชำระประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ตรงนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เลขบัตรประชาชนลงไป สิบสาม หลักนะนี่เราจะชำระ สามร้อย บาทนะคะ เพราะว่ามันจะมีสิทธิประโยชน์มากกว่าเนาะ ก็จะชำระไปนะคะ ก็จะใส่เลขบัตรประชาชนไปนะคะ ก็ใส่จำนวนเงินลงไปนะคะ เนี่ยจากนั้นเราก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็ตรวจคำนวณยอดเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เขาจะบอกว่าให้เราใส่จำนวนเงินสมทบเพิ่มเติมก็จะเป็นเงินออมนะคะ ได้ ได้สูงสุด หนึ่งพัน บาทเนาะ เป็นเงินออมนะคะ แต่ว่าเราจะจ่ายแค่เงินประกันสังคม แล้วก็จ่ายแค่นี้นะคะ สามร้อย บาทนะคะ จากนั้นเราก็กดถัดไปนะคะกดถัดไปเนี่ยนะคะเขาจะเขียนว่าทางเลือกที่สาม ประกันสังคมจะมีสามทางเลือกก็คือหนึ่งทางเลือกที่หนึ่งคือเจ็ดสิบ บาท ทางเลือกที่สองคือหนึ่งร้อยบาท และทางเลือกที่สามคือสามร้อยบาทนะคะ เราก็จะจ่ายเป็นทางเลือกที่สามเพราะว่าสิทธิประโยชน์มันจะเยอะกว่าทางเลือกอื่นๆนะคะ เราก็กดยืนยันเลยนะคะ
Three hundred point zero zero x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  three hundred fifty-one minus six forty.
แค่นี้นะคะ วิธีการจ่าย ประกันสังคมมาตรา สี่ สิบ และสามสิบเก้าผ่านแอป krungthai next นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ